กราบสวัสดีครับเพื่อนๆผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้นะครับผมมีเหรียญที่ระลึกนะครับรัชกาลที่เก้าแบบนี้ครับ คือเหรียญชาวเขานั่นเองนะครับจะเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะครับเนื้ออาบาก้านะครับเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับหันข้างแบบนี้นะครับเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับมีหูเจาะสำหรับห้อยแบบนี้นะครับนี่ด้านหลังนะครับจะเขียนคำว่าเหรียญที่ระลึกนะครับสำหรับชาวเขานะครับเป็นรูปประเทศไทยแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ตอกอนี่คือจังหวัดตากนั่นเองครับเหรียญตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายนะครับกำแพงเพชรนะครับจะมีอักษรย่อนะครับ อันนี้ครับคือเลข run number สำหรับการแจกนะครับเหรียญตัวนี้นะครับ จะมีตอกจังหวัดและไม่ตอกจังหวัดนะครับผมประกาศรับซื้อนะครับหลักร้อยยันหลักพันนะครับแล้วแต่สภาพนะครับเพื่อนๆนี่หน้าตาสวยงามนะครับเหรียญตัวนี้นะครับชาวเขานะครับได้รับแทนแทนบัตรประชาชนนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับในหลวงโปรดเกล้านะครับแจกนะครับเพื่อให้ชาวเขาได้รู้นะครับว่าเขาเป็นคนไทยเหมือนกันไม่ใช่ชาวเขาเร่ร่อนนะครับ ยังไงนะครับผมผู้เหรียญกษาปณ์ไทยก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ